สวัสดีครับโพตลาดแก้วบ้านเราครับ พบกันอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้มาอธิบายความโง่ของตัวเองครับ ไม่เคยใช้เครื่อง ไม่เคยใช้เลื่อยยนต์ ซื้อมาใช้ เนี่ยครับ ก็สงสงสัยว่า เอ๊ะ น้ำมันเลี้ยงโซ่มันทำไมไม่ไม่ออก ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับ เลื่อยอย่างเดียว เลื่อยจนฟันคลุ้งแล้ว เลื่อยมาหลายงานแล้ว สวนเสร็จไปสวนหนึ่งแล้ว เอ๊ะ น้ำมันมันไม่ออกนี่หว่า บาโซ่นะ บาโซ่นะไหม้หมดเลย สอง สองอัน แล้วโซ่ก็ไหม้ คือเร่งอย่างเดียวไงล่ะ ไม่เป็น ไม่เป็นเครื่อง ไม่รู้ เอ๊ะ มันทนไม่ไหวแล้วก็ ตัดทีก็ ต้องใช้น้ำมันเนี่ย น้ำมันเครื่องเนี่ยสาดไปที่โซ่ เพราะไอ้นี่มันไม่ขับขึ้นแล้ว น้ำมันเลี้ยงโซ่ เอ๊ะ ทนไม่ไหวแล้ว โอ้โห ตัดทีฟันคลุ้งเต็มสวนเลย อย่างกับเครื่องไหม้ แล้วมันก็ไหม้จริงๆครับ เนี่ยไอ้ตัว เนี่ย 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 เฟือง เฟืองขับ น้ำมันเลี้ยงโซ่ ดูสภาพสิ คนไม่เคยใช้เครื่องนี้ จำไว้ครับ สำหรับท่านที่เก่งแล้วก็ไม่ต้องอธิบายนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยใช้แล้วซื้อมาใช้นี่นี่ เป็นสภาพอย่างนี้นี่ เร่งตะพึด จะให้งานเสร็จ ผลที่สุดเละเป็นขี้เลยเนี่ย เฟืองขับน้ำมันเลี้ยงโซ่ วันนี้ทนไม่ไหวก็เลยรื้อเองเลย เดี๋ยวจะต้องซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย มันมี มีอะไรละเคล็ดลับหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าหรือ หรือเครื่องเนี่ยเลื่อยเนี่ยเลื่อยยนต์เนี่ยเลื่อย เลื่อยไม้เนี่ยเลื่อยยนต์เนี่ย เคล็ดลับมันมีเยอะ ถ้าใช้ไม่เป็นไม่เคยใช้นะ มันต้องศึกษาให้ดีก่อน ไม่ใช่อย่างผมเนี่ยว่าโถ คิดว่าตัวเองเก่ง ที่แท้มันไม่มีอะไรเลยในสมอง ดูสิเนี่ย คอยเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ เครื่องตัดหญ้าพังมาสี่ห้าเครื่องแล้ว จนทำเป็นแล้ว มานี่เครื่องนี้เนี่ย เนี่ยเฟืองขับน้ำมันเลี้ยงเลี้ยงโซ่ ไม่ ต้องเปลี่ยนครับ แล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูใหม่ เดี๋ยวมาดูตอนเปลี่ยน สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ โพตลาดแก้วบ้านเราครับ